แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่ง ล่าสุดนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคอนเฟิร์มนะคะว่าคนละครึ่งเข้ากระเป๋า ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ คนละครึ่งจะเริ่มให้ประชาชนใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มวงเงินที่รัฐช่วยจ่ายจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เป็น สองร้อย บาทต่อวัน ขยายสิทธิ์ให้ร้านค้าที่เป็นนิติบุคคลรายย่อย สามารถเข้าร่วมโครงการได้จากเดิมที่จำกัดเฉพาะบุคคลธรรมดา มีแพ็กเกจ plus เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษี เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเสียภาษี ล่าสุดนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะว่าจะนำหลักการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ภายในสัปดาห์หน้า หลังจากนั้นก็จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์ โดยกำหนดเริ่มใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สอง เดือน โดยโครงการนี้เป็นการ plus เพิ่มเติมใน สอง มิติหลักก็คือ หนึ่ง เพิ่มวงเงินสมทบจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเป็น สองร้อย บาทต่อวัน สอง ขยายสิทธิ์ให้ร้านค้านิติบุคคลรายย่อยเข้าร่วมได้ จากเดิมที่จำกัดเฉพาะบุคคลธรรมดานะคะ นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจ plus สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษี โดยจะได้รับสิทธิ์รวมมากกว่า สองพันสี่ร้อย บาทเพื่อสร้างแรงจูงใจ และทำให้เห็นประโยชน์จากการเสียภาษี ขณะเดียวกันยังวางเป้าหมายให้ร้านค้า และผู้ประกอบการได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอีคอมเมิร์ซและระบบบัญชี ซึ่งถือเป็นการยกระดับทักษะเศรษฐกิจฐานราก โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังย้ำนะคะว่าโครงการถูกออกแบบเพื่อเป็นแรงส่งด่วนต่อระบบเศรษฐกิจ โดยดำเนินควบคู่กับมาตรการอื่นเช่นการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ให้ผู้ถือบัตร สิบสามจุดสี่ ล้านคน จากเดิมได้รับเพียง สามร้อย บาท รวมเป็น สองพัน บาทในช่วง สอง เดือนปลายปี ซึ่งกลุ่มนี้มีรายได้น้อยไม่สามารถร่วมสมทบได้ แต่จะได้รับสิทธิ์ใกล้เคียงกับโครงการคนละครึ่งนะคะ นายเอกนิติกล่าวว่ามาตรการคนละครึ่งครั้งนี้ถูกออกแบบให้ Quick Big Win คือ Quick ใช้งบเร็วกระตุ้นทันที Big เพิ่มวงเงินต่อวัน และ Win คือขยายประโยชน์ไปถึงทั้งผู้บริโภคและผู้ค้ารวมถึงผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ นี่คือการอัปเดตล่าสุดจากรัฐนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้อัปเดต หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด